สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาชมสวนพี่ศิลป์นะคะ ซึ่งภรรยาเจ้าของสวนนะคะ น้องดากำลังตกแต่งดอกอยู่นะคะสวนนี้นะคะใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเรานะคะ 100%นะคะ ตลอดระยะเวลา1 ปีนะคะ ตอนนี้ดอกเต็มต้นเลยค่ะค่ะ อันนี้พี่แกวดนะคะ ผู้แนะนำค่ะ ผู้แนะนำคนเก่งของเรานะคะ ค่ะดูนะคะ ทั่วๆไป เป็นดอกทุกต้นเลยต้องตัดทิ้งนะคะ สมบูรณ์มากนะคะ ดูนะคะ อันนี้ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะคะ ดอกทุเรียนดอกเงินล้านค่ะ <laughs> นี่ดอกที่จะได้เงินล้านนะคะ ค่ะ โอ้สวยงามมากจริงๆนะคะ คู่หูมหัศจรรย์นะคะ แก้ปัญหาทุกท่านได้ทุกเรื่องนะคะ สนใจก็สอบถามได้นะคะ ค่ะ
ปีนี้ดอกเยอะ
ดอกเยอะใช่ไหมคะดอกเยอะก็หมายถึงว่าจะได้เงินเยอะ นะคะ ไม่เป็นไร
ดอกเยอะมากสมบูรณ์
ก่อนจะเป็นลูกก็ต้องเป็นดอก นะคะ ดอกสวยงามมาก ค่ะ ซึ่งแปลงนี้10 กว่าไร่นะคะ ใช้คู่มหัศจรรย์ของเรา ตลอด ระยะเวลา1 ปีนะคะ 100%เลยนะคะ ทุกท่านดูนะคะ ค่ะ โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยนะคะ ทุกต้นนะคะ ทุกต้น ตอนนี้กำลังแต่งดอก ยอดเยี่ยมมากค่ะ นะคะ ตำบลตลิ่งชันนะคะอำเภอท่าศาลา นะคะ ตอนนี้ก็ลงปุ๋ยหญิงเกษตรอยู่15 ตัน นะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะคะ ดอกสวยงามมากค่ะ โอเค โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ